สรุปหนังสือคู่มือออกแบบชีวิตด้วย Design Thinking โดยบินเบอร์เน็ตและเดฟอีแวน สวัสดีผู้ฟังทุกท่าน ในยุคที่ทางเลือกมีมากมาย แต่ความสับสนกลับเพิ่มขึ้น หลายคนจบการศึกษาแล้วไม่รู้จะทำอาชีพอะไร บางคนทำงานมานานแล้วกลับรู้สึกว่านี่ไม่ใช่ชีวิตที่ฉันต้องการ หนังสือเล่มนี้เขียนขึ้นจากประสบการณ์ของอาจารย์จากมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ด ซึ่งนำแนวคิดออกแบบผลิตภัณฑ์มาใช้กับการออกแบบชีวิต แก่นของหนังสือ ชีวิตที่ดีไม่ได้มาจากการหาคำตอบที่ถูกต้องที่สุด แต่คือการทดลอง ออกแบบ ปรับแก้ และเรียนรู้ เหมือนการออกแบบสินค้าหรือเทคโนโลยีที่ต้องผ่านการลองผิดลองถูก ผู้เขียนเสนอว่า อย่าคิดหาคำตอบให้ชีวิตแต่จง ออกแบบมันทีละก้าว ห้าขั้นตอนในการออกแบบชีวิต หนึ่ง รู้จักและยอมรับว่าชีวิตไม่มีคำตอบเดียว หลายคนเครียดเพราะคิดว่าต้องหาคำตอบให้ถูกก่อนถึงจะเดินต่อได้ แต่ผู้เขียนบอกว่าชีวิตไม่มีเส้นทางเดียวที่ถูกต้อง มีหลายแบบที่ดีพอได้ เราจึงต้องสำรวจแทนที่จะสรุป สอง นิยามปัญหาให้ชัด บางทีเราไม่ได้ติดอยู่ที่ชีวิตไม่ดี แต่เราติดเพราะมองปัญหาผิด เช่นจากคำถามว่า ฉันควรทำงานอะไร ให้เปลี่ยนเป็นฉันอยากใช้วันธรรมดาให้มีความหมายแบบไหน เมื่อเปลี่ยนคำถามชีวิตก็เริ่มมีคำตอบใหม่ สาม สร้างทางเลือกมากกว่าหนึ่งเส้นทาง ผู้เขียนแนะนำให้วางแผนชีวิตอย่างน้อยสามแบบ ได้แก่เส้นทางที่เรากำลังเดินอยู่ เส้นทางที่อยากลองถ้าไม่มีข้อจำกัด เส้นทางในฝันที่อาจดูบ้าๆแต่เติมใจเรา การคิดชีวิตออกมาสามแบบ จะช่วยให้เราหลุดจากกรอบเดิม และเห็นว่าเรามีทางเลือกมากกว่าที่คิด สี่ ทดลองลงมือทำ ชีวิตไม่ใช่เรื่องที่คิดอย่างเดียวแล้วรู้ แต่ต้องลองใช้ชีวิตแบบนั้นจริงๆ ในขนาดเล็ก เช่นถ้าอยากรู้ว่าชอบเป็นเชฟไหม อย่าลาออกไปเปิดร้านเลย การทดลองแบบเล็กๆช่วยลดความเสี่ยง และทำให้เราเรียนรู้เร็วขึ้น ห้า ใช้ชีวิตด้วยวิธีของนักออกแบบ นักออกแบบรู้ว่าไม่มีแบบไหนสำเร็จตั้งแต่ครั้งแรก พวกเขาแก้ไข ทดลอง และสนุกกับกระบวนการ การใช้ชีวิตก็เช่นกัน เราไม่ต้องสมบูรณ์แบบแต่ต้องกล้าที่จะเริ่มล้มและปรับปรุง เครื่องมือสำคัญในหนังสือ การวัดพลังชีวิตสี่ด้าน ให้ประเมิน หนึ่งถึงห้า คะแนนในหัวข้อพลังงานทางกายภาพ ความรักและความสัมพันธ์ งานที่ทำ ความหมายในชีวิต จะช่วยให้เรารู้ว่า ด้านไหนอิ่มเต็ม และด้านไหนต้องการพัฒนา การบันทึก จดบันทึกว่าแต่ละวันเรารู้สึกอินกับกิจกรรมไหนบ้าง เพราะตรงนั้นคือ สัญญาณ ว่าคุณควรเดินไปทางไหน ประโยคสำคัญจากหนังสือ คุณไม่สามารถวางแผนชีวิตที่สมบูรณ์แบบได้ แต่คุณสามารถออกแบบชีวิตที่ดีและมีความหมายได้แน่นอน บทสรุปหนังสือไม่ได้ให้คำตอบตายตัว แต่มอบวิธีคิดที่ทรงพลังที่สุดวิธีหนึ่ง นั่นคือ ชีวิตคือกระบวนการสร้างไม่ใช่ปัญหาที่ต้องแก้ ถ้าวันนี้คุณยังไม่แน่ใจว่าจะไปทางไหนดี ไม่เป็นไร จงเริ่มต้นออกแบบ ทดลอง และปรับเปลี่ยน คุณไม่จำเป็นต้องรู้ทั้งหมดก่อนจะเริ่ม แต่คุณต้องเริ่มจึงจะรู้ นี่คือบทสรุปของหนังสือคู่มือออกแบบชีวิตด้วย Design Thinking